Rhododendron.
เข้ามา <laughs> เข้ามา ดูดอกไม้บานเต็มเลยพี่น้อง งามมาก สวยมาก
Ja.
ดอกไม้ โอ้
Det finns rosa och vita.
ฟิน งามคักพี่น้องเอ๋ยมันออกทุกยอดเลยนะ แต่มันบานบ่พร้อมกัน
Mm.
โอ้ ย
Ja, visst är de fina.
ลูกตะกอดด้วย
Ja.
มึงเนี่ยนะมันออกทุกยอดเลยนะ แต่ว่ามันบานบ่เท่ากันบ่พร้อมกันกับมี อันนี้ยังไม่ได้บาน โอ้ฟิน
Ja, den är flera meter
ฟิน อ๋
hög.
อ
Ja, den är fin.
อ๋อ
Verkligen.
โอ้งามงามงามดอกไม้คุณใจพายกระเป๋าให้แม่
Här på
อ๋ออันนี้ก็สวยสีม่วง
Ja, det är en annan blomma under.
อ๋อ สวยมากค่ะ สวยมาก โอ้ยอยากเอาไปปลูกบ้านเฮาโยโอ้ยงามพี่น้อง งามงามแต่อันนั้นยังไม่ออกดอกนะ ถ้าออกดอกจะสวยมากเลยนั่นน่ะยังเขียวเขียวอยู่
Här vet du.
โอ้ย นี่ก็สวยสีม่วง งามงาม
Här
อุ้ย
kom. Det är
โย This smell good นะลูก ตะกอด
vet du vad det är? Det
Vi har in Vidbo.
Ja, i Vidbo hade de det, ja.
อ่า เนี่ย
Syren är det.
Är det
Syrener.
เนี่ย สีแดง
Ja, just.
อุ้ย งามเถอะพี่น้อง งามครับ
Det var mycket.
อ๋อ Jättefin.
Ja. Och de här
Jättefin. อ๋อ
som är jättefina.
เดี๋ยว
Det är dubbla.
อ๋อ บานยังไม่เต็มที่ถ้า
Ja.
if they
De är det.
open
Och de här
บานยังไม่เต็มที่พี่ น้องค่ะมันบานเต็มที่นี่จะเป็นพวงสวยมาก
som växer.
โอเค
Det är fint.
<laughs> โอ้ยย่าง
Jättefint.
ส้มสวนไปน้ำทางพี่น้องคุณอยู่ตึกสูงสูงพุ่นล่ะคุณยายอยู่ตึกสูงสูงไม่
Mm.
ยาก
Oj, vad är det här? Ser upset.
อ๋อเด้ยเสียเด้เออสูงกว่าโมตึกคุณยายอยู่มีลิฟต์ ตึกอันนี้บ่มีลิฟต์ตึกนี้รุ่นเก่าเนาะตึกรุ่นใหม่สิมีลิฟต์
Fina.
อ๋อ
Titta här vad fina rabatter.
อ่า
Mamma.
โอ๊ย
Här kan man sitta också.
อ๋อ sit in the sun
I solen.
เมื่อย เมื่อย
Ja, och där var det.
จะนั่งตรงนี้ โอ้ยมีบาร์บีคิวด้วย ตรงนี้ให้มานั่งบาร์บีคิวได้ด้วยนะเนี่ย
Ja.
คนที่พักในตึกนี้ก็ คือมาย่างปิ้งย่างมองนี้ได้พี่น้องมองนี้เขาเจ้ามี
Här var det skönt.
Barbecue.
เออเพราะว่าบ่ให้ย่างในตึกก็คือออกมาย่างข้างนอก
Mm.
Barbecue.
อ๋อ
Ja.
Ser det rhododendron.
อันนี้ออกดอก
Ja.
Ja,
อันนี้ โอ้ย
fina gården.
มันยังบ่บานพี่น้องมองนี้ยังบ่บาน
Perfekt.
นี่คนละพันธุ์เด้นี่
Ja.
อยู่ดีเขามีดอกทุกช่อเลยนะ แต่เขายังไม่บานต
Det är ju skönt.
รงนี้ยังไม่บานนะคะ ไอ้ตรงหน้าตึกเมื่อกี้นะบาน ตรงนี้ยังไม่บาน ถ้าบานนี่ก็จะสวย ดูดิ เป็นดอกทุกช่อเลย ไปแล้วเราจะถึงตึกแล้ว โอ้ยพระจันทร์นู่น
Kom, kom.
อ่ะ
Give me camera, I show you.
โอ้บรรยากาศดีมากเลยพี่น้องเนี่ย ดอกไม้ไอ้ตึกตรงหน้าตึกนี้มันยังไม่ออกเนาะพี่น้องไอ้เป็นตุมๆอยู่ยังไม่บาน มันบานบางตึกที่ผ่านมานะเนี่ยสนามหญ้าก็สวยสวยบริเวณนี้ ตึกเป็นสิบสิบตึกนะพี่น้อง เนี่ยมีแต่คนสูงอายุอยู่นะแถวนี้เพราะว่า มันใกล้เซ็นทรุมใกล้ศูนย์กลาง ใกล้แหล่งช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ให้มีแต่คนผู้สูงอายุอยู่ ตึกนี้แม่ย่าอยู่ตึกนี้นะคะ สูงๆเนี่ยมีสองตึกที่มีลิฟต์ ตึกอื่นก็แค่3ชั้นไม่มีลิฟต์ค่ะ เราก็คุณแม่ย่าพักอยู่ชั้น4นะคะ มันมี9ชั้นนะตึกนี้ ตึกใหม่ค่ะ2ตึกนี้พาแม่ย่าย่างละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย คุณชายก็เป็นผู้ถ่ายวิดีโอให้ <laughs> จูงคุณยายย่างค่ะ รู้สึกว่าอันเซ่ไปเซ่มาอยู่ลูกชายเพิ่นเอาแชมเปญให้กินน่ะนะ ก็เลยย่างบ่เที่ยงปานใด <laughs> ลูกชายเพิ่นมอม <laughs> แชมเปญให้ย่าให้ยายกิน ให้แม่กิน นี่จ้ะพี่น้อง มีแต่ผู้สูงอายุอยู่นะแถวนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เป็นตาอยู่น่ะ ซัมเมอร์สวีเดนน่ะน่าอยู่มาก ถ้าหน้าหนาวนี่โอ้ยคิดถึงเมืองไทยวันละ5รอบก็ไม่ค่ำพี่น้องเอ๋ย เอาฮอดตึกแล้วจ้ะพี่น้องสิเข้าตึกก็เลยบาดนี้ เนี่ย พุ่นตึกก็สูงสูงไปละค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า